เมื่อพูดถึงความยากจน จะมุ่งไปถึงคนที่ขาดการยังชีพขั้นพื้นฐานในสังคม ซึ่งก็คือ ความเป็นอยู่ การศึกษา การรักษาโรค และการดำรงชีวิต ซึ่งในประเทศไทยมีประชากรที่ประสบปัญหาความยากจนในทุกพื้นที่ และเป็นปัญหาที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน คนจนจะขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในหลาย ๆ ด้าน ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นในสังคม และจะส่งผลต่อการพัฒนาในระดับประเทศตามมาอีกด้วย แก้ยากจน ลดเหลื่อมล้ำ รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาความยากจน โดยมีเป้าหมายในการแก้ปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำ ไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศ ที่จะต้องวางแผนแก้ไขอย่างเป็นระบบ โดยได้นำ Big Data มาช่วยผ่านระบบ TPMAP เพื่อให้ตรงเป้าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรี จากแนวคิดของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ที่ต้องการจะให้ความช่วยเหลือจากภาครัฐ ได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริง พร้อมทั้งยังเป็นการสนองนโยบายรัฐบาล ตามโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการผ่านโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ในการรับฟังปัญหาของผู้นำชุมชน พร้อมทั้งแบ่งคณะออกไปเยี่ยมเยียนกลุ่มเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ใน 5 มิติ ตามบริบทของประเทศไทย คือ ด้านสุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงบริการของภาครัฐ จนเกิดเป็นกิจกรรม แก้จนโมบาย เป้าหมายให้ประชาชนสามารถอยู่รอด พอเพียง และยั่งยืน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนั้น ได้นำมาขับเคลื่อน แก้ไขปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำในระดับพื้นที่ ให้การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยใช้ข้อมูลในระบบ TPMAP เป็นเป้าหมายที่สำคัญ ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรี มีครัวเรือนเป้าหมายจากฐานข้อมูล TPMAP ปี พ.ศ. 2565 ทั้ง 5 มิติ จำนวนทั้งสิ้น 5,785 ครัวเรือน ณ บัดนี้ จังหวัดกาญจนบุรี ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จำนวนทั้งสิ้น 5,785 ครัวเรือน ตามเป้าหมายในฐานข้อมูล TPMAP ปี พ.ศ. 2565 จนสามารถช่วยเหลือประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นับเป็นความสำเร็จในการดำเนินการของจังหวัดกาญจนบุรี จึงขอประกาศความสำเร็จของโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ได้ช่วยเหลือประชาชน ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ครบ 100%